สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านหัตถเศรษฐี วันนี้เราสัญจรที่สุราษฎร์
ค่ะ
เราเคยเจอกันแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ ใช่ เมื่อปี หกสามวันที่สิบเก้า
เมื่อปีหกสามเคยสักลายมือกับน้องปาไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นอะค่ะ
ดีเรื่องไหนคะ
ก็การเงินก็ดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับพี่เคยแบบยื่นเรื่องขอซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยผ่าน เพราะว่าพี่มาสักเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกาหกสาม
อือหือ
วันที่ หก มกราหกสี่ พี่ไปยื่นเรื่องทำบ้านก็คือได้อะค่ะ ผ่าน แล้วก็วันที่ สิบหก ก็นัดโอนเสร็จสรรพเลยค่ะ
ง่าย ง่ายกว่าเดิมมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ เคยแบบไปขอเรื่องซื้อบ้านนี่คือแบบหลายครั้งแล้ว
อยาก
แต่ว่าไม่เคยผ่านเลยอะค่ะ
ใช่ มันก็มีอะไรดีๆขึ้น
แต่พอ ก็ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถูกเลขถูกเบอร์มาตลอดอะค่ะ
อืม
ก็เหมือนวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานี้ก็ธันวานี้ก็คือถูกหกใบ
โอ้
สอง สองตัวล่างห้าใบ แล้วก็สอง สามตัวหน้าหนึ่งใบค่ะ
โอ้ แล้ว แล้วใครแนะนำให้มาสักลายมือคะ
ก็พี่ติดตามใน เฟซบุ๊ก
เพจ
อะค่ะ มันเด้งขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ก็พี่ก็สนใจ แล้วก็ติดตามมาตลอดอะค่ะ
อืม
แต่เมื่อรอบที่ว่าหลังสุดนี้พี่จะมาอีกก็คือมาไม่ทันค่ะ ก็รอบนี้ก็คือแบบ
อืม ตั้งใจ
ตั้งใจเลยค่ะ ก็พอดีชวนแฟนมาด้วยค่ะ
ก็ ดีใจและยินดีด้วยนะคะ ขอให้พี่ผ่านทุกอย่างได้อย่างราบรื่น
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภทั้งปี ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเราจะเจอกัน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ชวนแฟนมาด้วยค่ะค่ะ
ได้ค่ะ ขอให้โชคดีเช่นกันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ